ตอนที่แล้วครูริชี่ได้พูดถึงความหมายของพระสงฆ์ที่แท้จริงก็คือเป็นบุรุษ4คู่เรียงตัวได้8บุรุษก็คือโสดาบันสกทาคามีอนาคามีและอรหันต์ซึ่งจะหมายถึงคนที่กำลังเดินมรรคกำลังจะเป็นและคนที่เป็นแล้วซึ่งคลิปนี้ครูริชี่จะมาบอกว่าพระสงฆ์ที่แท้จริงเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่เข้าไปบวชในพระพุทธศาสนา คือ4คู่8บุรุษเนี่ยอาจจะมีคนที่อยู่ ในพระพุทธศาสนาก็คือเป็นพระภิกษุสงฆ์ ที่ท่านนุ่งเหลืองห่มเหลืองซึ่งอันนั้นมีก็คือเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่ในที่นี้ครูริชี่หมายถึงว่าคนที่ไม่ได้ไปบวชล่ะเป็นฆราวาสชาวบ้านในตลาดทั่วไปเนี่ยเราก็เป็นพระสงฆ์ได้ ในลักษณะที่ว่าเป็นคุณสมบัติของโสดาบันสกทาคามีอนาคามีและอรหันต์ ซึ่งสรุปก็คือใครก็ได้ที่จะเป็นพระสงฆ์สาวกที่แท้จริงของพุทธะก็คือดูที่อะไรดูที่คุณสมบัติคุณสมบัติของการเป็นโสดาบันก็มีอยู่แล้วคุณสมบัติของการสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ก็มีทั้งหมดมีอยู่แล้วเพื่อนๆสามารถศึกษาได้จากพุทธวจนะเลยซึ่งครูชี่ได้ศึกษามาก็พบว่าการที่เราเนี่ยจะเป็น คนที่กำลังเดินมรรคที่จะไปเป็นโสดาบันเนี่ย มันง่ายมากสำหรับคนไทยนะเพื่อนๆก็คืออะไรที่เป็นสัทธานุสารีธรรมานุสารีเนี่ยก็คือแค่เรามีจิตโน้มเอียงไปเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงก็คือแปรปรวนไปเป็นธรรมดาแค่เนี้ยเราก็คือได้ชื่อว่ากำลังเดินมรรค